รถใหม่กับผมนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะแนะนำเสนอรถ
เอา
สองรุ่นสองยี่ห้อครับผม ที่ กินกันไม่ลงครับ
ส่งมอบเรียบร้อยผมจะว่ารถใหม่ส่งมอบเรียบร้อยผมจะเนี่ย
อ๋อส่งมอบเรียบร้อยหรอเรียบร้อยแล้วสองคันนี้นะครับ สำหรับเจ้าของก็ยืนอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ คันหนึ่งจากหนองบัวลำพูครับผมห้าสิบนะครับคันนี้จาก ฝั่งขวามือจากอุบลราชธานีครับผมจากอุบลราชธานีรีวิวให้ดูครับเอาป๋าพารีวิวรถคันนี้หน่อย
โอ้คันนี้ น่าจะเป็นโตโยต้าสมัยก่อนนะครับเนี่ย
ใช่ไหม
ครับโตโยต้ารถกระบะโตโยต้าสมัยเมื่อหกสิบปีที่แล้วครับ
อ่า
นี่ครับสัญลักษณ์โตโยต้า
ครับผมสายของเก่าครับ
สมัยก่อนเขาเรียกโตโยเป็ดนะครับรุ่นนี้
โตโยเป็ด
ครับ
จากหนองบัวลำพูโอ้เก่ากว่ารถเราอีก
โตโยเป็ด โอ้เท่กว่ารถเราเยอะเลย
มี พรบพรบมีป้ายถูกต้องนะครับนี่คันนี้โอ้สุดยอดเลย
ครับต่อทุกที ของเราก็ต่อครับ ต่อต่อแบบไหน
โอ้ สุดยอดจริงๆครับแม็ก
สวยงามครับสวยงามโตโยต้า
แม็กอีกต่างหากนะครับ
ยังครบครับโตโยต้า
โอ้ย
โอเคครับ
โตโยต้าคือว่ามีต่อเตา
เจอ โยต้าต่อเต่าหายนะครับ
ตัวเต่าหายครับ
อันนี้ก็โตโยต้าครับนี่
เอ้ยอันนี้ก็โตโยต้าครับผมเออ
โตโยต้าครับ อันนี้รุ่นประมาณสักสี่สิบปีครับ
ครับ อุบลราชธานีครับผมโคโรล่าครับผมโคโรล่าโอ้สีเดิมครับ
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นโคโรล่าคอร์สนะครับเราจะไปยกสูงครับ
สีเดิม สีเดิมสีเดิม
เดิมเดิมบางๆ
สีเดิมสีเดิมทั้งทั้งสองคัน สีบางทั้งสองคันครับ
อีซูซูบริการ
เอาเราถึงไหนแล้วครับเมื่อกี้นี่
โตโยต้า
แม็กแม็กเป็นไงครับแม็ก
โอ้แม็ก
รีวิวแม็กนะครับ
แม็กซื้อมาใหม่ครับ
โอ้แม็ก
แม็กนี่เปลี่ยนใหม่แน่นอน
จะสู่หอเก้าหนึ่งต้องเข้าแล้วครับผม
ครับ
สุดยอดสีเดิมสีบางครับผมบางเดิมทั้งคันสติกเกอร์ยังอยู่ครับผมโตโยต้าโคโรล่ายังอยู่ครับยังอยู่โอ้สุด
ไม่รู้บางหรือไม่บางครับ ไม่รู้บางหรือไม่บางแต่ให้สนิมมาด้วยครับ
สุดยอดครับรุ่น ดี เอ็กซ์ ครับผมรุ่น ดี เอ็กซ์
ก็บาท
เหมือนกับมหกรรมการแสดง
ยานยนต์ย้อนยุคเลย
รถยนต์เลยนะครับนี่มอเตอร์โชว์นะครับนี่
คันนั้นน่าจะหกสิบปีขึ้น
มอเตอร์โชว์
คันนี้น่าคันนี้สี่สิบห้าสิบปี
คันนี้เท่าไหร่ครับเดี๋ยว
คันนี้ห้าสิบปี
เรายังไม่รีวิวภายในให้ดูครับยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูภายใน
ผมภายในมีจีวร อย่ารีวิวเลยครับ
ภายในให้ดู สีเดิมครับผมสีเดิมสีบางครับผมบางทั้งคันครับ
แต่ว่าพี่แต่ว่ามันเบาะมันจะเวลาเราขับเราจะต้องขับอย่างนี้ใช่ไหมเราเอนไม่ได้
เออ บางทั้งคันครับผมบางทั้งคันสุดยอดครับสองคันนี้
คันนี้มันเอนเบาะ เอน
เออ กินกันไม่ลงครับ
กินกันไม่ลงเลย
เออกินกันไม่ลงครับระหว่างโตโยต้าสองรุ่นนี้
เอานักศึกษาฝึกงานสินักศึกษาฝึกงานสิ ไอ้ยะ ตายไปแบกสอบปุ๋ยเลย
แม็กแม็กหน้าสามแฉกจากอะไรครับ
แม็กหน้าสามแฉกจากร้านซ่อมแม็ก
เอาอะไรนะมันมียี่ห้อด้วยนะ
เอาวัยรุ่นตีกันครับเราต้องรีบหนีแล้วครับวัยรุ่นตีกัน
เฮ้ย มันมียี่ห้อด้วยนึกว่าไม่มียี่ห้อนะมันมียี่ห้อด้วยมันอ่านว่าไงป๋า
อ่านว่า อันดาวัน
อ๋อป่ะ
อ่านว่าแอดวันแอดวาน
แอดวานซ์ป่ะ
แอดวาน แอดวานเลย
โอ้สุดยอดครับ
แอดวานครับแม็ก
ขอบ
แม็กครับ
ขอบสิบสามครับผมหนึ่งหกห้าหกศูนย์ขอบสิบสามยางใหม่นะครับยางใหม่โอ้สุดยอดจริงๆเราแปลงกระจกไปแล้วจากกระจกเดิมอยู่ตรงนี้เราแปลงไปไว้ด้านหน้า
แม็ก คอ แม็กคอสิบสามครับ ยางใหม่ครับคานเป็น มี มีหน้าเลี้ยวหาไม่เจอค้รับ
โอ สุดยอดครับสุดยอด
เลี้ยวหาไม่เจอที่ไหนได้ไปอยู่
สุดยอดสุดยอด
อยู่นี่
ภายในนิดนึงครับผม ภายในมีระบบอัตโนมัติอะไรครับเลขอะไรครับหนึ่งถึงเก้าเลขอะไรครับ
ภายในเป็น ลุงใส่รถคันนี้แปลงมาจากรถติดแก๊สครับเนี่ยคันนี้
หนึ่งถึงเก้าคืออะไรนะ
อันนี้เป็นรหัสของอการเติมของ
รหัสรหัสตู้เซฟหรือเปล่า
รหัสแก๊สรหัสเติมถังแก๊ส
เอาบ่ อ๋อนึกว่ารหัสอะไรเทอร์โบเทอร์โบ
รถคันนี้น่าจะแปลงมาจากเตาแก๊ส
เป็นเกียร์ manual นะครับ
ไม่ใช่ ใช้แก๊สมาก่อนนะครับรถคันนี้
เกียร์ manual ครับเกียร์ manual คันนี้นะครับโอ้สุดยอดเลยครับ
อันนี้นวดนะครับถอยหน้าดูหลังโตโยต้าเลย
เสาวิทยุเดิมๆนะครับสามารถรับได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับสุดยอดครับสุดยอด
โอ้ยเนี่ยโคตรที่เลยตรงไป
สองรุ่นสองยี่ห้อ
เอาถ่ายภาพนิ่งไงนะ
ที่ กินกันไม่ลงครับโอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งให้ครับหนึ่งสองแชะ หนึ่งสอง แชะกินกันไม่ลงจริงๆครับกับรถป๋าวันนี้สองคัน หนึ่งสองแชะโอ้ยสุดยอดครับ
ส่งมอบเรียบร้อยบางสินะ
ส่งมอบเรียบร้อยแล้ว
ส่งมอบเรียบร้อย อุ้ย โตโยต้า
โอ้ สุดยอดจริงๆครับกินกันไม่ลงโอ้เรายังไม่เจอไอ้นี่ระบบ อ่าล็อกอัตโนมัติ
อันนั้นเป็นอันนี้ครับ โอ้อันนี้เป็นเป็นทำเสริมขึ้นมาต่างหาก
ระบบล็อกฝา
แต่ก่อนเออมันเป็นตรงใส่อันนี้เออ
ฝากระโปรงครับระบบล็อกฝากระโปรง
ตรงใส่ ตรงใส่ยังก่อนใส่อันกุญแจหน่อยๆ
สองด้าน สองข้างโอ
อันนี้เพิ่นเอาออกกันมา
้ ครับผม <coughs> สุดยอดเลย
อ๋อนี่เพิ่นถอดออกนี่
อันนี้ก็แม็กเหมือนกันนะครับ
แสดงว่าเพิ่นมีระบบล็อกเองได้แล้วเพิ่นก็เลยถอด้นี่ออก
โอ สายแคมป์สายแคมป์ <coughs> ครับ
แต่ว่าเอาไว้ก็เท่นะไอ้ระบบไอ้
คันหนึ่งเป็นรถกระบะคันหนึ่งเป็นรถเก๋ง
ให้เลือกเอาครับให้เลือกดู
ครับ ครับชอบรถกระบะก็ฝั่งนี้เลยนะครับ สายอุบลส่งเข้าประกวดอ๋อไม่ใช่ไอ้กระบะนี่ไอ้หนองบัวลำพูส่งเข้าประกวดครับ อ่าส่วนรถเก๋งนี่ น้องอ่าอุบลราชธานีส่งเข้าประกวดครับผม เราจะลองฟังเสียงเครื่องกันดูครับ <coughs> เราจะลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับวันนี้ โอ้สุดยอดครับแตะแตะก็ติดครับแตะแตะก็ติดครับสำหรับรถคันนี้ แตะแตะก็ติดครับผม
คาดเข็มขัดนิรภัยไหมครับ
<coughs> คาดเข็มขัดนิรภัยก่อนเดินทางครับผม
ตามกฎหมายกำหนดนะครับ
ตามกฎหมายกำหนดนะครับ <coughs> น้ำมันเออโอ้นึกว่าน้ำมันเต็มถังไม่ใช่ตัวนี้ ลองดูครับอันนั้นเกียร์ถอยครับผมอันนั้นเกียร์ถอยอันนั้นเกียร์ถอยครับ
เอา <laughs> ว่าถูกสอนมาแบบนี้ครับ
โอ้ เราถอยก่อนอย่างเออจะหนึ่งครับเราลองดูครับการออกตัวเป็นยังไงครับเบรกมือครับอย่าลืมเอาลงครับ
ตอนแรกเราถอยก่อนไงครับ โอ้ลืมลืมลืมครับมีหน้ารถไม่ออก
เพื่อป้องกันความปลอดภัยครับผมมีระบบเบรกมืออัตโนมัตินะครับโอ้ รถยังวิ่งได้ปกตินะครับ สุดยอดครับผมสุดยอดโอ้นี่เห็นไหมครับรถยังปกติดีนะครับสนใจคันไหนนะครับติดต่อป๋ามาได้นะครับติดต่อป๋ามาได้เรามีบริการ
ใช่ครับ
ให้ลองลองให้ลองมีรถให้ลอง
นี่รถรถใครเนี่ยรถใครเนี่ย
สุดยอดครับผมคันนี้ครับสุดยอดครับ ระบบนี้รถลุยรถ อัตโนมัติ เกียร์เมนนวลโอ้จะรู้ว่าอัตโนมัติให้เมนนวลไหม
เกียร์อัตโนมือ
ครับเกียร์อัตโนมือสุดยอดครับ รถยิ่งใหญ่แห่งปีครับผม รถยิ่งใหญ่แห่งปี เราทดสอบ ทดลองให้ดูครับระบบเครื่อง ระบบความปลอดภัย
หาเกียร์ไม่เจอหาเกียร์ไม่เจอ
มาเต็มเต็ม มาเต็มเต็มครับมาเต็มเต็ม
หัวหน้าหาเกียร์ไม่เจอ
เอาเกียร์เกียร์ไหนน่ะมันเกียร์สามแล้วนะครับโอ้เกียร์สามแล้ว
เลยกลัวยัง
ครับ โอเคครับผม
ใจ ผมมีแต่สิหาหมู่พวก
สุดยอดครับผม เป็นยังไงครับรถยนต์คันนี้
รถคันนี้ก็ขับดีครับแต่ผมก็ยังไม่ชินนะครับคืนนี้แหละ
จอดไว้แถวนี้ก่อนก็ได้ครับเราจะไม่จำเป็นต้องจอดในป่าครับผมรถ
แล้วแถวนี้ก่อนครับ เพราะว่าผมเพราะว่าผมถอยเป็นแล้ว
<coughs> รถดีนะครับไม่จำเป็นต้อง จอดในป่าครับ เรามีรถดีแล้วแสดงว่าต่อไปเราต้องหาผงชูรสครับ อ่าโอเคเป็นเกียร์ว่างครับผมค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาดึงเบรกมือครับผมดึงเบรกมือโอ้สุดยอดครับผมสุดยอดระบบ
อ๋อเสียบคาร์ดครับ
อ่าอะไรนะกระจก
อัตโนมือ
เออไม่จำเป็นต้อง ใช้ไฟฟ้าครับอ่าปิด
ไฟฟ้าครับ ที่จริงรถคันนี้มีแอร์ด้วยนะครับแต่ผม
ปิดสวิตช์แล้วก็ใช้งานได้ตามปกติครับระบบเนี่ยระบบดึงนะครับ
แต่ผมเปิดไม่เป็นครับ รถคันนี้มีแอร์แล้วแต่ผมเปิดไม่เป็นครับ
โอ้สุดยอดครับผม สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาอย่าเพิ่งไปดิเป็นยังไงครับสำหรับคันนี้
อ๋อโอเคครับขับดี
เราหูจักมองไปแล้วเราหูจักมองไปแล้วครับดี
ขับดีครับ
ครับผมเออเจียบดีครับ
ขับดีเครื่องแน่น
เครื่องแน่น
พวงมาลัย
ลูกน้องเยอะ
ก็ยัง
ขับพวงมาลัยแน่นช่วงล่างยังดีโอเค
ไปไป ช่วงล่าง ช่วงล่าง
<laughs> ช่วงล่าง
<laughs> ช่วงช่วงล่างยังดีครับช่วงล่าง
ช่วงล่างยังดีครับผมเดี๋ยววันหลังเราจะไปรีวิวรถกระบะให้ดูครับวันนี้ถ่ายรูปไปดูเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับป๋าเป็นผู้นำพา
อ่ารถกระบะครับ ช่วงล่างช่วงล่างยังดีครับ
ชมครับผม
ช่วงล่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ